สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ เรื่องของงานธุรกิจแล้วก็อาชีพนะคะ อ่า สัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของอาชีพกันนะคะ ตอนนี้ก็มีอาชีพหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันค่ะว่าความหมายของอาชีพนั้นคืออะไรนะคะ
พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ การงานอาชีพ
ความหมายและความสำคัญของอาชีพ อาชีพหมายถึงการทำมาหากินจากการทำงานหรือกิจกรรมใดๆ ที่ก่อให้เกิดผลผลิตและรายได้ เป็นงานที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรม และเป็นที่ยอมรับของสังคม หนึ่ง อาชีพเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีพ เพราะอาชีพสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว สอง อาชีพช่วยแก้ปัญหาความยากจน เมื่อมีอาชีพก็มีรายได้ มีทุนใช้เพื่อการศึกษาเล่าเรียน เมื่อมีการศึกษาที่ดีก็จะมีงานทำที่ดี ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยนะครับ สาม อาชีพช่วยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า โดยนำมาแปรรูปหรือประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อใช้สอยหรือเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้แก่ตนเอง และท้องถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ สี่ อาชีพทำให้เกิดเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น เช่น โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งส่งผลให้คนในท้องถิ่นมีความภาคภูมิใจ รู้สึกรักและผูกพันต่อท้องถิ่นของตนเอง ห้า การสร้างอาชีพก่อให้เกิดตลาดแรงงานที่หลากหลาย เช่น อาชีพเกษตรกร อาชีพในโรงงานอุตสาหกรรม อาชีพอิสระที่เกี่ยวกับการค้าขายสินค้า อาชีพพนักงานในบริษัทเอกชน อาชีพรับจ้าง เป็นต้น หก อาชีพก่อให้เกิดผลผลิตและบริการที่มุ่งตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ดังตัวอย่าง ผลผลิต เช่น อาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องสำอาง ยารักษาโรค สิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน รถยนต์ บ้านที่อยู่อาศัย เป็นต้น บริการ เช่น ร้านตัดผม ร้านซักรีดเสื้อผ้า ร้านซ่อมรถ ร้านซ่อมรองเท้า ร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ร้านถ่ายภาพ รถโดยสารประจำทาง คลินิกรักษาโรค เป็นต้นนะครับ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่า อันนี้คือความหมายของอาชีพนะคะ คราวนี้มาดูค่ะ เขาจัดอันดับค่ะ อาชีพในฝันของเด็กเมื่อปี หกสี่ นะคะ อันดับแรกค่ะ เด็กๆอยากเป็นหมอค่ะ มีใครอยากเป็นหมอบ้างไหมคะ อ่า ต่อมาอาชีพที่สองค่ะ เป็นคุณครูค่ะ ใครอยากเป็นคุณครูบ้างนะคะ และก็อาชีพที่สามค่ะ อาชีพที่มาใหม่เลยนะคะ มาแรงมากเลยนั่นคือยูทูบเบอร์ค่ะ ใครอยากเป็นบ้าง สี่ค่ะ ดารานักร้องนะคะ อยากใครอยากเป็นดารา ใครอยากเป็นนักร้องนะคะ และห้าค่ะ ตำรวจค่ะ มีใครติด ห้า อันดับอาชีพในฝันที่อยากเป็นในปี หกสี่ บ้างไหมคะ อ่า สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ คุณครูก็ไม่มีการ